ระหว่างเดือนมีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเหตุการณ์ที่เรียกความสนใจจากประชาชนผ่านโลกออนไลน์เกี่ยวกับโรงงานดังใจป้ำที่ตั้งอยู่ในเขตอุตสาหกรรมมสุรนารีจังหวัดโคราชที่แจกทองคำให้แก่พนักงานของค่าย โดยให้ทองคำสลึงละสองสลึงแก่พนักงานคนละคู่โดยมีจำนวนพนักงานกว่า สองพัน คนมูลค่ารวมกว่า สี่สิบ ล้านบาท โดยบริษัทก็ยังดูแลและสนับสนุนพนักงานเหมือนเดิมอย่างดีเสมอ การแจกทองคำเป็นเบี้ยขยันประจำปีนี้ได้เข้าถึงความสนใจจากสื่อออนไลน์และสื่อสังคมออนไลน์หลายแห่ง โดยมีแฟนเพจต่างๆที่เผยแพร่ข่าวนี้ออกไปเช่นเดียวกับร้านทองสิริเยาวราช ที่ยังได้รับความนิยมจากลูกค้าด้วยการจัดสรรทองคำมาแจกให้กับพนักงานเป็นสวัสดิการของบริษัท หลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีการเพิ่มขึ้นของความสนใจและความเห็นจากประชาชนผ่านโลกออนไลน์ ซึ่งส่วนใหญ่แสดงความยินดีและชื่นชมในการที่บริษัทให้ความสำคัญและความเห็นใจต่อพนักงานของตนแม้ว่าราคาทองคำจะมีค่าตลาดสูงแต่ก็ยังไม่ลดความสนใจจากบริษัทที่เน้นการดูแลและสนับสนุนพนักงานของตนอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเกี่ยวกับความใส่ใจและการดูแลพนักงานจากส่วนของบริษัทที่ไม่เพียงแต่ให้ความสำคัญกับการทำกำไรเท่านั้นแต่ยังให้ความสำคัญกับความสุขและความเป็นอยู่ของพนักงานด้วย